แล้วนะครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ก็จะขอนำทุกท่านเข้าสู่ session ถัดไปนะครับ ในส่วนของเอ่อเรื่องเล่าจากคนเล่าเรื่องนะครับ ก็จะขอเริ่มต้นจากอาจารย์พินโยนะครับ ซึ่งท่านก็เป็นผู้มีประสบการณ์ในการเขียนเรื่องเล่า แล้วก็รวมถึงได้รับรางวัลต่างๆ มากมายนะครับ แล้วก็ท่านก็มีประสบการณ์มีเทคนิคดีๆนะครับ ที่เอ่อจะมาเล่าให้ทุกท่านนะครับ ได้รับฟังกันนะครับ ก็ขออนุญาตเรียนเชิญอาจารย์เลยครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ วันนี้ครับก็อยากจะมาแชร์ครับว่าวิธีการเขียนเรื่องเรื่องนึงอะครับที่มันอยู่ในใจเราอยู่แล้วอะครับให้มันออกมาให้ทุกคนได้อ่านได้เนี่ยมันต้องผ่านอะไรบ้างอะนะครับ จริงหลายๆส่วนก็พี่อุ่มก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่ามันมีอะไรบ้างครับ แต่ก่อนที่จะไปในรายละเอียดครับ อยากให้รู้จักเรื่องเล่ากันก่อนว่าแล้วเรื่องเล่าเนี่ยมันคืออะไร เรื่องเล่าอะครับส่วนใหญ่มันจะหมายความว่ามันเป็นเรื่องอะไรบางอย่างเนาะที่มันเกิดขึ้นแล้วเราก็ไปไปสัมผัสมันไม่ว่าจะเป็นการเห็นการได้ยินการรับรู้แล้วเราก็มาเล่าต่อครับเพราะฉะนั้นคือปัจจัยอันที่หนึ่งของเรื่องเล่าเนี่ยมันมักจะเป็นเรื่องจริง คือเรื่องจริงอะครับมันจะมีมันจะมีความพิเศษบางอย่างเนาะมากกว่าเรื่องแต่งอะครับคือบางอย่างบางทีเนาะเวลาเราอ่านนิยายหรืออ่านอะไรเงี้ยแล้วมันก็แค่วงเล็บว่าเรื่องนี้มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นณที่แห่งใดแห่งหนึ่งบนโลกใบนี้เราก็จะรู้สึกมันมี impact บางอย่างละกับความเป็นเรื่องจริงนะครับอันนี้คือประเด็นที่หนึ่งนะครับอันต่อมาคือแล้วเรื่องเล่าเนี่ยมันแตกต่างจากผลงานวิชาการอะไรอื่นๆยังไงอย่างที่เมื่อกี้พี่หม่ำก็พูดไปแล้วว่าเรื่องเล่าเนี่ยมันซ่อนไปด้วยความรู้สึกที่อยู่ในนั้น เพราะฉะนั้นครับถ้าสมมติว่าจะเล่าเรื่องหรือว่าจะเขียนเรื่องเล่านะครับก็ต้องอย่าลืมว่าต้องคำนึงถึงเรื่องนี้เลยครับว่ามันจะต้องเป็นเรื่องที่ถ่ายทอดความรู้สึกเพราะว่าถ้าเป็นเรื่องที่มันถ่ายทอดแค่องค์ความรู้ทางวิชาการเนี่ยจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องมาเขียนเป็นเรื่องเล่าก็ได้นะครับ แล้วก็อันต่อมาครับคือเรื่องเล่าครับมันมักจะเป็นเล่าออกมาจากตัวของเรา มันก็จะเป็นการเล่าโดยโดยผ่านตัวเราอะครับอย่างนี้เดี๋ยวจะพูดต่อไปว่าไอ้ตรงเนี้ยมันสำคัญยังไงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะสัมพันธ์กับมุมมองในการเขียนนะครับ ตรงนี้ขอสรุปก่อนว่าเรื่องเล่าอันที่หนึ่งคือมันมักจะเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นอันที่สองคือมันเป็นเรื่องที่แฝงไปด้วยความรู้สึกต่างๆนานาอยู่ในเรื่องนั้นนะครับ ตัวเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งครับมันก็จะประกอบไปด้วยแค่ตัวเรื่องราวหรือว่าพล็อตแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือเทคนิคในการถ่ายทอดเรื่องราวอันนั้นออกมาซึ่งทั้งสองส่วนนี้ครับจริงๆมีความสำคัญทั้งสองเรื่องนะครับเพราะว่า ถึงเราจะเป็นคนที่เขียนเก่งขนาดไหนเนาะแต่ว่าตัวเรื่องนะครับมันไม่ได้น่าสนใจอ่ะ มันก็บางทีมันก็ไม่สามารถทำให้คนมาอ่านเรื่องนั้นได้นะครับเพราะฉะนั้นคือตรงนี้อยากย้ำเลยครับว่ามันสำคัญทั้งสองส่วนพอๆกันนะครับอยากให้รู้จักคำว่าพล็อตก่อนนะคะว่าพล็อตคืออะไรมันก็คือเหมือนกับเป็นโครงเรื่องอะครับที่เราตั้งเอาไว้แล้วก็มันก็จะมีเรื่องราวที่อยู่ในนั้นพล็อตทั่วๆไปอะครับมันก็จะแบ่งเป็นสามส่วนส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นส่วนในการเริ่มต้นนะครับมันก็จะเป็นส่วนที่เหมือนกับปูพื้นมาว่าเป็นเรื่องราวมันเกิดขึ้นตรงที่ไหนณเวลาไหน อยู่แห่งแห่งหนไหนบนโลกใบนี้นะครับ มันก็จะเป็นการปูเรื่องราวทั่วๆไป ส่วนที่สองครับ มันก็จะเริ่มมีการใส่ conflict หรือปมขัดแย้งอะไรต่างๆ ลงไปทีละนิด จนสุดท้ายเนี่ยมันก็จะเป็นถึงจุดของการไคลแม็กซ์ซึ่งก็คือเป็นปมที่มันแบบใส่ไว้จนเต็มที่ละ แล้วมันก็ค่อยๆ แก้ปัญหาลงไปนะครับ แล้วส่วนสุดท้ายเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนของการเหมือนกับพอมันผ่านซึ่งปัญหานั้นแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นตามมาอีกนะครับ ก็จะเป็น สาม ส่วนหลักๆของพล็อตนะครับ ซึ่ง สาม ส่วนหลักๆเนี่ยหลายท่านอาจจะสงสัยว่าโอ้โหคือมันเหมือนฟังดูเหมือนมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการต่อสู้เนาะไปเจอแบบ last boss อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่จริงๆแล้วเรื่องราวทางการแพทย์เราก็สามารถใช้พล็อตอย่างเงี้ยเขียนได้นะครับ ซึ่งผมแต่ว่าผมได้แชร์ไปให้ในในตัว คิว อาร์ code นะครับ ถ้า ถ้าใครอยากไปอ่านเรื่องครับ ก็สามารถลองไปอ่านได้ มันก็จะเป็นเรื่องราวทางการแพทย์ที่ใช้พล็อตประมาณนี้เหมือนกันนะครับ อันต่อมาครับคือแล้วพล็อตยังไงบ้างเนี่ยที่มันเป็นพล็อตที่เราจะเรียกว่ามันมันโดนหรือว่าคือมันเป็นพล็อตที่มันดีอย่างเงี้ยนะครับ อันแรกครับอยากจะ ให้รู้ก่อนครับว่าคำว่าโดนเนี่ยมันจะมีโดนอยู่สองอย่างครับ อันที่หนึ่งคือมันโดนในความรู้สึก มันจะมีพล็อตอยู่บางอย่างครับ ที่เราอ่านเนี่ยเราจะเหมือนเราจะรู้สึกบางอย่างไปกับมันนะครับบางมันจะบางเรื่องมันจะเป็นเรื่องที่น่ารัก เรื่องที่ชวนหดหู่เรื่องที่เศร้าหรือว่าบางเรื่องเราจะใช้คำว่าเหมือนเป็นมุเป็นตะมุตะมิอะไรสักอย่างหนึ่งอะครับ มันก็คือพล็อตที่ให้ความรู้สึกเท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าส่วนใครอยากลองอ่านพล็อตที่ให้ความรู้สึกนะครับ ก็คือมันจะเป็นเรื่องอันนี้นะครับ ซึ่งผมแชร์ไว้ให้ใน Facebook Fanpage ของ Siriraj Palliative Care Center หรือว่าศูนย์บริรักษ์ครับ เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายนนะครับ ก็ลองไปอ่านดูครับ อันนี้มันก็จะเป็นเรื่องราวที่เหมือนถ่ายทอดแต่ความรู้สึกอย่างเดียวเลยนะครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งครับ มันจะเป็นอีกโดนหนึ่งที่มักจะเป็น เป็นเรื่องเล่าที่เรารู้จักกันมากกว่านะครับ ก็คือการโดนใจพล็อตที่โดนใจเนี่ยมันจะเป็นพล็อตที่เหมือนต้องส่งประกวดนะครับ แล้วก็เป็นพล็อตที่ที่ใครๆก็มักจะชื่นชอบได้รางวัลอะไรพวกนี้นะครับ อยากให้ดูครับว่าพล็อตยังไงเนี่ยมันเป็นพล็อตที่โดนใจบ้างนะครับ สิ่งแรกครับที่ตัวผมเองอ่ะผมรู้สึกก็คือพล็อตที่มันโดนใจจริงๆอ่ะมันมักจะเป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องที่ธรรมดาเลยธรรมดาสามัญที่เกิดขึ้นในทุกๆวันเลยอะครับ เพราะว่ายิ่งพล็อตมันธรรมดาเท่าไหร่เนี่ยมันกลับกลายเป็นเรื่องราวที่ทุกคนนะครับสามารถมีส่วนร่วมได้มากเท่านั้น สมมติว่าเป็นเรื่องราวเนาะที่เกิดในโรงพยาบาลของเราที่ โอ พี ดี เนี่ยคือทุกคนจะเข้าใจทุกคนจินตนาการได้ว่ามันเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับพล็อตพวกเนี้ยเรื่องราวธรรมดาเหล่านี้ครับมันจะเป็นเรื่องราวที่มักจะทำให้โดนใจได้ แต่ความธรรมดาเฉยๆมันก็ยังไม่โดนใจเนาะมันจะต้องมีอะไรบางอย่างในความธรรมดาอันนั้นนะครับ เช่นมันมีข้อคิดบางอย่างที่แฝงอยู่ในนั้น หรือบางทีเนี่ยมันมีบางมุมอะครับที่มันไม่มีคนเห็นแล้วเราเห็นมัน หรือว่ามันเราเห็นเราเห็นอันเนี้ยแต่เราคิดไปถึงมุมอื่นๆของเรื่องราวเดียวกันอันเนี้ยได้ หรือสุดท้ายเนี่ยมันก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่ว่ามันเทียบเคียงอะไรบางอย่างได้นะครับอีกเทียบเคียงเนี่ยบางทีเราก็จะจบด้วยความว่า แล้วความรักก็เช่นเดียวกันอะไรประมาณนี้มันก็คือเป็นเรื่องราวเนี้ยแต่เราก็ไปเทียบเคียงกับอันอื่นได้นะครับ อันนี้ครับผมอยากให้เห็นพล็อตอันนึงอันนี้เป็นถ้าใครเคยได้ดูซีรีส์เรื่องนี้นะครับ It's Okay to Not Be Okay เนี่ยมันจะเป็นนิทานเรื่องนึงของตัวนางเอกอะครับซึ่งเขาก็เสนอนำเสนอความแตกต่างในเรื่องที่เรารู้กันอยู่แล้วอยู่นี่แหละก็คือเรื่องของความเข้มแข็งนะครับในเรื่องเนี่ยสุดท้ายเขาสรุปว่าหลายคนเนี่ยมักจะคิดว่าความเข้มแข็งคือการไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดแต่ที่จริงแล้วคนที่เข้มแข็งที่สุดก็คือคนที่กล้าที่จะรู้สึกถึงความเจ็บปวดเข้าใจแล้วก็ยอมรับมัน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างว่าเขาก็เอาเรื่องความเข้มแข็งเนี่ยครับให้เห็นถึงมุมอื่นมันก็จะทำให้แบบเรื่องเล่าอันนั้นน่าสนใจขึ้นมานะครับ แล้วทีนี้เราจะได้ซึ่งพล็อตพวกนี้มาได้ยังไง เราก็ต้องออกไปหาเรื่องอะครับหาเรื่องต่างๆให้มันเข้ามากับตัวเราให้ได้ซึ่งจริงๆเราเป็นบุคลากรทางการแพทย์ครับมันจะมีเรื่องราวต่างๆครับที่เข้ามาหาเราอยู่แล้วเยอะแยะมากมายครับเพียงแต่ว่าเรามองเห็นในมุมอื่นเรามองเห็นในสิ่งที่แตกต่างจากที่คนอื่นเขาเห็นหรือเปล่านะครับ อันต่อมาครับก็คือเรื่องของเทคนิคในการนำเสนอละเมื่อกี้พอเรามีพล็อตละเราก็เริ่มวางว่าเราจะนำเสนอยังไงดีนะครับ อันแรกเลยคือเรื่องความยาวเราจะเขียนยาวเท่าไหร่ดี ปกติแล้วครับถ้าสมมติว่าเป็นเรื่องเล่าทั่วๆไปหรือว่าการประกวดเนี่ย เขาจะมาให้เขียนไม่เกินสองหน้า เอ สี่ แต่ก็ไม่ต่ำกว่าหนึ่งหน้า เอ สี่ ด้วยเพราะว่าถ้าต่ำกว่าหนึ่งหน้า เอ สี่ เนี่ยมันจะเขียนยากครับมันจะเพราะว่าการถ่ายทอดซึ่งความรู้สึกเนี่ยมันต้องมันต้องใช้ เรียกว่าอะไรดีใช้หน้ากระดาษเนาะในการเขียนบรรยายอะครับนั่นคือถ้าหนึ่งหน้าน้อยกว่าหนึ่งหน้า เอ สี่ นี่เขียนยากมากแต่ถ้ามากกว่าสองหน้า เอ สี่ เนี่ยเขาพบว่ามันยาวเกินไปพอมันยาวเกินไปเนี่ยมันจะรู้มันจะเริ่มแบบว่ามีเรื่องที่ไม่ค่อยเกี่ยวข้องเข้ามาเยอะ ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นในการประกวดนะครับเขาจะประมาณ หนึ่งถึงสอง หน้า เอ สี่ นะครับ อันต่อมาครับคือเรื่องของมุมมองซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเรื่องหนึ่งในการเขียนเลยครับมุมมองของการเขียนเนี่ยมันมีหลายมุมมองนะครับแต่โดยปกติทั่วไปที่เราจะเขียนในเรื่องเล่าเนี่ยมันจะมีสองอันหลักๆอันที่หนึ่งคือมุมมองของบุรุษที่หนึ่งอันที่สองคือมุมมองของบุรุษที่สาม คำว่ามุมมองของบุรุษที่หนึ่งเนี่ยก็คือมันเล่ามาจากตัวของเราอะครับพอเล่ามาจากตัวของเราปุ๊บในเรื่องเนี่ยเรามักจะเขียนว่าผมอย่างนู้นอย่างนี้ผมเห็นผมรู้สึกอะไรประมาณนี้นะครับส่วนมุมมองของบุรุษที่สามเนี่ยมันคือการที่คนอื่นข้างนอกเนี่ยมองเข้าไปในเรื่องราวนี้แล้วก็เขียนบรรยายเรื่องราวอันนี้ครับเช่นเขาเห็นว่านายกเดินมาทำอะไรบ้าง นายขอคนนี้พยาบาลมี reaction ยังไงต่อไปอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นร่วมเป็นเป็นมุมมองของบุรุษที่สามหรือว่าบางทีเขาจะเรียกว่ามุมมองนี้เป็นมุมมองพระเจ้าอะครับ ถ้าใครอยู่ในแวดวงเขาจะเรียกมุมมองพระเจ้ากันนะครับ ทีนี้เรื่องเล่าครับอย่างที่บอกว่ามันมักจะเป็นเรื่องที่เราเล่าออกมา เพราะฉะนั้นคือเรื่องที่มันเขียนง่ายส่วนใหญ่คือเราว่าถ้าเขียนเป็นมุมมองบุรุษที่หนึ่งอ่ะมันจะง่ายครับ เพราะว่ามันจะเป็นมาจากตัวของเราเล่าออกมา แต่ว่าการเลือกใช้มันก็มีความแตกต่างกันนะครับ คือถ้าเป็นมุมมองบุรุษที่หนึ่งเราสามารถเขียนบรรยายความรู้สึกของเราได้ มันก็จะเป็นเรื่องที่เข้าถึงความรู้สึกได้ง่ายกว่า ในขณะที่มุมมองของบุรุษที่สามเนี่ยมันจะเขียนเรื่องความรู้สึกไม่ได้ เพราะมันคือคนภายนอกเนี่ยมองเข้าไปอะครับ ถ้าเขียนถึงความรู้สึกเนี่ยจริงๆถ้าถ้าสมมติว่า เป็นกรรมการในการประกวดจริงๆเนี่ยเขาจะให้ว่าเหมือนมันเขียนผิดลักษณะครับ อันก็จะเป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องระวังนะครับ อันต่อมาครับว่าคือการเปิดเรื่องเราจะเปิดเรื่องให้น่าสนใจได้ยังไงนะครับ อันนี้มันเกี่ยวกับ neuroscience เลยนะครับเขาพบว่าสมองเนี่ยครับสมมุติว่าเรามองเข้าไปในภาพป่าภาพหนึ่งถ้าสมมติภาพป่าเนี่ยมันเป็นภาพป่าที่นิ่งๆไม่มีอะไรเนี่ยเราก็จะมองไปเรื่อยๆเราก็จะเบลอๆมองไปเรื่อยๆไม่มีอะไรเป็นที่จุดน่าสนใจของเรานะครับแต่ลองคิดดูว่าถ้าสมมติภาพป่าอันนั้นเนี่ยจู่ๆมันมีพุ่มไม้อันนึงอะครับมันสั่นสั่นอยู่อย่างเงี้ย ตาเราเนี่ยจะจ้องไปที่จุดนั้นทันทีว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันจะเป็นการเรียกความสนใจของสมองนะครับเพราะฉะนั้นคือการเปิดเรื่องก็เหมือนกันมันจะต้องเปิดในลักษณะที่มันเจอให้เห็นถึงความไม่ปกติอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นในความธรรมดานั้นมันจะทำให้สมองของเราอะครับเพ่งเล็งไปว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะเรื่องนี้แล้วจะทำให้ สนใจตามมาได้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างครับของการเปิดเรื่องในแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับเขาก็จะบอกว่านายและนางเดอร์สลีย์เจ้าของบ้านเลขที่สี่ซอยพรีเวทภาคภูมิใจนักที่จะบอกว่าพวกเขาเป็นคนปกติธรรมดาที่สุด คืออ่านแค่นี้ เราก็จะแบบเอ๊ะทำไมเขาต้องภาคภูมิใจเนี่ยเนาะเขาเป็นคนปกติอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้สมองเราอะครับตื่นตัวในการที่จะรับรู้เรื่องนี้ต่อไป หรือว่าอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ โจหนานอันเดินทางมาถึงบ้านก่อนอาทิตย์ลับฟ้าที่ลานหน้าบ้านไร้เงาร่างของผู้อื่นหัวใจของโจเริ่มเต้นถี่เร็วขึ้น แค่เริ่มแค่นี้มันก็จะทำให้เหมือนเราสงสัยแล้วว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นล่ะทำไมหัวใจเขาต้องเต้นถี่เร็วขึ้นเขาจะพบอะไรตามมานะครับ หรืออีกแบบหนึ่งก็คือการเปิดเรื่องโดยการโยนคำถามเข้าไปให้เหมือนกระตุกคิดขึ้นมานะครับเหมือนอันนี้เขาก็จะโยนคำถามว่า คุณถูกบังคับคุณเคยถูกบังคับให้ต้องออกจากพื้นที่ปลอดภัยกันไหมครับ มันก็เป็นเหมือนการทำให้เราแบบกระตุกความคิดอะไรขึ้นมาบางอย่างเพื่อให้ติดตามต่อไปนะครับ ทีนี้เรื่องของตัวละครบ้างนะครับ ตัวละครเนี่ยมันจะมีลักษณะที่คนชื่นชอบแบบนึงแล้วก็ลักษณะของคนที่ไม่ชอบตัวละครแบบนี้ อีกแบบนึงนะครับ ลักษณะตัวละครที่คนมักจะชื่นชอบเนี่ยเราจะเรียกว่าตัวละครเหล่านั้นเนี่ยมี hero journey คำว่า Hero Journey ก็คืออย่างคิดง่ายๆเรื่อง Harry Potter อย่างเงี้ยครับเรามักเราจะชอบดู Harry Potter เราจะติดตามว่าเอ้ยเขาจะทำยังไงต่อไป เพราะว่าลักษณะของตัวละครแบบนี้คือตัวละครที่ไม่ได้เก่งมาตั้งแต่เริ่ม เขามีความ ความอ่อนในบางอย่างแต่เขามีความตั้งใจในบางอย่าง แล้วก็เขาเนี่ยต้องผ่านประสบการณ์อะไรมาสักอย่างหนึ่งอะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็พัฒนาตัวเขาให้เก่งขึ้นมา ตัวละครเหล่านี้ครับมักจะเป็นตัวละครที่คนชอบ ซึ่งแตกต่างจากตัวละครอีกแบบหนึ่งครับตัวละครอีกแบบหนึ่งเนี่ยเราจะเรียกว่า Mary Sue อันนี้มันจะเป็น technical term นะครับตัวละคร Mary Sue เนี่ยคือตัวละครที่ เก่งทุกสิ่งอย่างคือมีปัญหาตรงไหนเนี่ยแค่เดินมาแค่พูดคำเดียวเรื่องราวขี้ก็จะคลี่คลายไปหมดเลยนอกจากเก่งเธอก็ยังแบบสวยด้วยมีเสน่ห์ทุกคนก็หลงไหลคือตัวละครเหล่านี้ครับจะเป็นตัวละครที่คนไม่ชอบ เพราะมันไม่ได้เหมือนเขาไม่เขาไม่ถึงตัวละครพวกนี้แล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะเชื่อมโยงกับตัวละครเหล่านี้ได้อะครับเพราะฉะนั้นคือเวลาเขียนครับถ้าเลือกได้ ก็พยายามเลือกตัวละครนำเสนอตัวละครในแบบ Hero Journey โดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องเล่ามันจะมีตัวเราด้วยเนาะที่เข้าไปเป็นตัวละครในนั้นถ้าตัวเราเนี่ยเป็นเรานำเสนอตัวเราเองแบบ Mary Sue อย่างเงี้ยครับ จะบอกเลยว่าคนไม่ชอบคนจะไม่ชอบอ่านเขาจะรู้สึกเหมือนกับว่าเหมือนเขามาอวดอ้างมาอะไรสักอย่างเนี้ยครับคนก็จะไม่ค่อยชอบเรื่องราวเหล่านั้นนะครับ ทีนี้เรื่องฉากพี่อุ่มก็พูดไปแล้วครับว่าก็ค่อยๆบรรยายไปเนาะทีละประสาทสัมผัสยิ่งถ้าบรรยายเป็นแบบมุมมองบุรุษที่หนึ่งก็จะยิ่งง่ายในการเล่าด้วยเพราะว่ามันก็จะบอกประสาทสัมผัสต่างๆของเรานะครับอันนี้ขออนุญาตข้ามไปแล้วกันนะครับเพราะว่าก็เป็นตัวอย่างคล้ายๆกับที่เมื่อกี้พี่อุ่มเอามานำเสนอให้ฟังนะครับ ต่อมาจะเข้าถึงเรื่องความยากในบางอย่างละมันคือการบรรยายนามธรรมยังไงให้คนเข้าใจเช่นในเรื่องของความรู้สึกบางอย่างเนี้ยครับเราจะเขียนยังไงให้คนเข้าใจเนาะโดยเฉพาะเรื่องเล่าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องเล่นกับความรู้สึกด้วย จะบอกว่ามันง่ายมันก็ง่ายจะบอกว่ามันยากมันก็ยากนะครับก็คือการเขียนเรื่องราวนามธรรมเหล่านั้นเนี่ยให้ออกมาเป็นรูปธรรมให้ได้ ยกตัวอย่างนะครับ ตรงนี้ครับผมใช้นิ้วเคาะโต๊ะไปตามจังหวะชีพจรที่ค่อยๆเต้นเร็วขึ้นของตัวเองท้องฟ้าด้านนอกปกคลุมไปด้วยเมฆฝนและดูมืดครึ้มช่างคล้ายกับความรู้สึกภายในของผมที่ไม่ได้แตกต่างกัน อันนี้ครับตัวอย่างนี้คือเขาก็เอาตัวท้องฟ้าที่มืดครึ้มเนี่ยมาแทนความรู้สึกของเขาอะครับให้มันให้มันเห็นได้ว่าอ๋อมันมืดยังไงมันครึ้มยังไงอย่างเงี้ยนะครับอันก็เป็นหนึ่งตัวอย่างนะครับ หรืออีกอันนึงครับอันนี้เขาก็จะบรรยายความเงียบเหงาโดยที่เขาใช้คำพูดว่าแม้ว่าผมจะมีเพื่อนใหม่อยู่รอบตัวแต่ก็ไม่เหมือนครอบครัวหรือเพื่อนเก่าที่รู้ใจมันก็เป็นประโยคที่ใช้บรรยายความเงียบเหงาอะครับว่าเขารู้สึกยังไงในใจนะครับ ต่อมาครับว่าเรื่องของความรู้สึกอีกเหมือนกัน ว่าคือถ้าเป็นการเล่าเรื่องเนี้ยเรายังใช้เสียงใช้โทนใช้ความเสียงดังเบาเนี่ยบอกถึงอารมณ์ได้แต่พอทราบไหมครับว่าจริงๆแล้วเวลาเราเขียนเรื่องอะครับตัวอักษรนะครับมันก็มีเสียงของมันมันก็สามารถมีความรู้สึกบางอย่างที่ออกมาจากเสียงอันนั้นได้นะครับ เดี๋ยวตัวอย่างนี้ครับอยากให้เดี๋ยวพอขึ้นคำแต่ละคำนะครับ อยากให้ลองอ่านแล้วกันหรือว่าใครอยากอ่านในใจอยากอ่านออกมาก็ได้ว่าถ้ามันตัวเนี้ยถ้าเราเจอในหนังสืออย่างเงี้ยครับเราจะอ่านว่าอะไร นะครับคำแรกนะครับ โอ้ยนะครับ <coughs> ต่อมานะครับ <laughs> ต่อมาแล้วครับ ต่อมาครับ <laughs> สุดท้ายแล้วครับ เห็นไหมพอรู้สึกไหมครับว่าในแต่ละคำเนี่ยมันก็มีความรู้สึกบางอย่างที่ซ่อนอยู่เนาะในซ่อนอยู่ในตัวอักษรเหล่านั้นนะครับ ไม่ใช่เฉพาะเสียงนี้นะอย่างประโยคที่สำคัญสำคัญเลยอะครับมันก็มีความรู้สึกอยู่ในนั้นเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวลองอีกทีนึงนะครับ ผมรักคุณนะคะประโยคต่อมานะครับ
ผมรักคุณ
<laughs> ต่อมานะครับ
ผม รักคุณ
สุดท้ายครับ
อ่ะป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 ะผมรัก
เห็นไหมพอพอจับได้เนาะว่าในประโยคเดียวกันนะเขียนไม่เหมือนกันมันก็มีความแบบบอกอะไรบางอย่างของตัวละครได้อะนะครับ ก็เราก็มาที่ไคลแม็กซ์เนาะพอมาที่ไคลแม็กซ์ก็คือการแก้ไขปมปัญหาต่างๆอย่าลืมว่าปมปัญหานี้ครับเราจะต้องแก้ไขให้ทุกปมเนาะให้มันคลี่คลายทุกปมนะครับอย่าเหลือปมไหนค้างเอาไว้แต่ว่าจริงๆแล้วเรื่องเล่าถ้าประมาณสองหน้า เอ สี่ ครับอยากบอกว่าเป็นแค่ปมเดียวก็พอครับไม่ต้องแบบว่า ทิ้งปมไว้เยอะๆนะครับมันจะยาวจนเกินไปนะครับ สุดท้ายครับเวลาจบเรื่องละ มันจะมีจบเรื่องหลายแบบนะครับแบบที่หนึ่งคือการจบเรื่องแบบวนมาที่เดิม อันนี้เป็นการจบเรื่องอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการจบเรื่องของเรื่อง การุญยฆาตนะครับมันจะเป็นคล้ายๆกับ Hero Journey นะครับก็คือ ตัวละครเนี่ยตอนแรกก็เริ่มต้นที่นี่แหละแล้วเขาก็ต้องไปผ่าน ประสบการณ์อะไรบางอย่างให้เรียนรู้แล้วสุดท้ายเนี่ยเขาก็กลับมาอยู่ที่เดิมของเขานี่แหละเพียงแต่ว่าอยู่ที่เดิมตัวเขาคนเดิมแต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมคือประสบการณ์ที่เขาได้รับนะครับอันนี้ก็คือการจบเรื่องแบบวนมาที่เดิมนะครับ แล้วก็อีกลักษณะหนึ่งก็คือการจบเรื่องแบบหักมุมไปเลยซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็น อันการจบเรื่องอีกแบบนึงที่น่าสนใจมากแล้วถ้าท่านไหนเขียนได้ก็คือแบบ เก่งเลยอะครับยกตัวอย่างแล้วกันนะครับว่ามันหักมุมยังไงบ้างก็เช่น สมมุติว่ามันจะเป็นเรื่องเล่าที่นำเสนอเรื่องของ ว่า ทุกคนณทุกวันนี้เนี่ย เราเสียเวลาไปมากเท่าไหร่แล้วในการที่เราต้องอยู่กับโลกโซเชียล ทุกคนรู้ไหมครับว่าโลกโซเชียลเนี่ยมันทำมันดึงดูดเวลาเราไปเวลาที่มีค่าแทนที่เราจะเอาเวลาเหล่านั้นเนี่ยไปทำให้เกิดประโยชน์แก่มนุษยชาติเอาเวลาเหล่านั้นไปอยู่กับครอบครัวแต่เรากลับทิ้งเวลาเหล่านั้นเนี่ยให้กับโลกโซเชียล นอกจากเวลาเรายังเสียค่าใช้จ่ายเสียพลังงานเสียมิตรภาพให้กับโลกโซเชียลเพราะฉะนั้นเราออกจากโลกโซเชียลกันเถอะครับ สุดท้ายขอขอบคุณเพจ Anti Social ที่ให้ความรู้นี้ อันนี้คือการจบแบบหักมุม <laughs> ไม่รู้ว่าตามทันไหมว่ามันหักมุมยังไง ครับมันก็จะเป็นการจบอีกแบบหนึ่งครับที่น่าสนใจ การจบที่ไม่ควรบ้างละกันคือการจบแบบนิทานครับก็คือ พูดมาจนจบแล้วก็บอกว่านิทานเรื่องนี้เรื่องเรื่องเล่าเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อันนี้เป็นการจบที่ไม่ไม่ค่อยแนะนำแล้วมันก็ดูไม่น่าสนใจด้วย แต่ถ้าต้องการที่จะพูดแบบนี้ครับว่าเรื่องเล่าเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรอาจจะใช้ว่าเรื่องเล่าเรื่องนี้มัน impact อะไรกับตัวเราแล้วตัวเราเนี่ยเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้แล้วก็พูดออกไปในฐานะที่ว่าเป็นตัวเราเนี่ยเรารับรู้ว่าอะไรเราจะเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวเองมันก็จะดูดีกว่าบอกว่านิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรนะครับ สุดท้ายขอนำเสนอ pitfall บางอย่างละกันที่เจอบ่อยในการเขียนเรื่องเล่าทั่วๆไปนะครับโดยเฉพาะเรื่องเล่าทางการแพทย์อันที่หนึ่งคือเรื่องเล่าไม่ใช่รายงานผู้ป่วย ไม่ต้องเริ่มว่าเหมือนชายไทยอายุเจ็ดสิบห้าปี สองวันก่อนมีไข้ไอหอบมาโรงพยาบาลวินิจฉัยว่าเป็นปอดอักเสบอย่างเงี้ยอันนี้คือมันเป็นการเปิดเรื่องที่ไม่ไม่น่าสนใจอะครับเรื่องเล่ามันก็จะมีลักษณะของมันเนาะ อันต่อมาครับก็คือเรื่องเล่าที่เล่าผิดมุมมองครับอย่างที่บอกว่ามุมมองบุรุษที่หนึ่งกับบุรุษที่สามเนี่ยเลือกได้ว่าเราจะนำเสนอแบบไหนถ้าบุรุษที่หนึ่งต้องมาจากตัวเราแล้วก็บรรยายความรู้สึกได้ง่ายแต่สิ่งที่ไม่ควรทำเลยคือถ้าเราไม่เห็นเราไม่รู้สึกเราจะพูดไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่นเราบอกว่า เช้านี้ฉันตื่นขึ้นมาด้วยความสดใสมาที่ห้องตรวจ ผู้ป่วยยังไม่มาฉันเลยนั่งพักกินกาแฟ คุณเอตื่นเช้าในเวลาเดียวกันเขาทำเขาทำกับข้าวที่บ้านก่อนออกมาแล้วไปส่งลูกก่อนที่จะมาโรงพยาบาลอย่างเงี้ยเราจะเล่าไม่ได้นะครับเพราะว่าเราอยู่ตรงนี้เราจะไม่เห็นว่าคุณเอทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันต่อมาครับอันนี้คือการสะกดผิดหรือใช้คำผิดอันนี้อันนี้ยิ่งโดยเฉพาะถ้าส่งประกวดอันนี้จะเป็นข้อแบบไม่ควรมากๆนะครับ อันนี้ก็อยากจะนำแชร์เท่านี้แล้วกันนะครับว่าในเรื่องของการเขียนเรื่องเล่าครับที่ได้รับรู้มาครับว่ามันมีอะไรบ้างครับ
โอเคครับครับ